พอครับแผน2ครับแบ่งผลออกมาเลยครับจะได้เร็วเนาะขออนุญาต สัก50คนถึง100ขออนุญาตขยายแถวเลยครับรูปหัวใจตามกรอบครับ
สลายแผ่นดินร้องไห้ ใจ จะขาดแล้ว
โรงเรียนกำนันทั้งสองตำบลไม่ต้องเข้าไปนะครับท่านจะอยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นอกนั้นต้องเข้าไปอยู่ในตัวอักษรหรือกรอบรูปหัวใจ
มองเห็นปั๊บจะมอง
นะครับท่านนายกไพลินนั่งลงก่อน
หันหน้าตามเด็กครับ
หันหน้าตามเด็กนะครับในกรอบ นักเรียนนี่จะเป็นขอบเลข9นะครับ ท่านที่อยู่ ในกรอบของนักเรียนเนี่ยคือเลข9นะครับ เริ่มสวยขึ้นแล้วสวยขึ้น